นะพาผมไปไหนครับเนี่ย
อ๋อน้องๆนะ
ไปตกกุ้งกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อาคารราชภักดีครับ
อ๋อโอเคครับ ตกกุ้งนะที่ท่าข้าม เสบียงพร้อมครับ อาวุธพร้อม นี่นะครับ ตัวแรกเลยโอ้โห ใครตกตัวแรกไปแล้วนะ
เป็นหมา
มา
เป็นหมา
โอเค ยังรอให้ดูนะครับ คันนะครับ แดงทั้งลำเรือนะครับ กับตันวันนะครับ
เป็นวันหูขี่
ไปดูครับเร็ว โอ้โหเต็มเต็มครับเต็มเต็ม เต็มเต็มครับโอ้โห
เอาดึงอยู่นะครับพี่
โอ้ยโอ้ยยังอยู่ครับ
พี่ดึงอยู่นะครับ
อยู่ครับอยู่ครับโอ้โหใหญ่ครับตัวนี้
พี่ดึงอยู่นะครับพี่
ใหญ่นะครับ โอ้ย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 เถียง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 
พี่ดึงอยู่นะครับพี่
โอ้โห
ชิบหายแล้วคากล้องเลย
นี่นะครับ กล้ามไหมกล้ามไหมตัวกล้ามอยู่แล้วครับตัวนี้
กล้าม
หรือว่าจะเป็นปลาอุกครับ กล้ามมา
กาเบนครับไอ้สัสครับ
ปลากระเบน
โอ
โอ้้ชิบหายแล้วครับครีมไหมครับ
มั่วหมดครับชีวิตครับโอ้โหดึง
เอาครีมไหมครับ
เอาแล้วครับระวังฮะลองหางครับเป็นแบงบาครับ
แบบมันมากเลยครับพี่ ฮะ
ลองหาครับปวดถึงแม่ยายเลยครับตัวนี้ เอาแล้วพันมั่วชิบหายไปมั่วแล้ว ไอ้สัสขากล้อง
เดี๋ยวนี้ไอ้สัส
ว่าจะพูดแล้วเกียดพูด
โอ้เกี่ยวตูดครับ ยกขึ้นมาเกี่ยวดากครับ
เพื่อนนอนอยู่
นะ
ปลากระเบนนะครับปลากระเบนนะครับอ๋อไอตัวเนี้ย
ทำไงดีครับ โอ้โหหมดแม็กเลยครับโอ้โหหาง
เสียว เสียวหางขึ้นมาเลยวะ
ช่วยผมหน่อยดิครับ
กันไกลเลยครับนะ
ตัดเบ็ดนะ
ตัดเลยครับ
แต่ไม่ต้องเอาไว้
เบ็ดอะ
กิน เดี๋ยว
นี่สีดวงไม่ล่อเหรอ
ลำบากนะ
เอา
มันจะลำบากนะเอารอดมาเลย
เอาไอ้เต้ส่งไว้มา
รอดมาดิจะข้ามไปทำไมอะ
ถือเหรอ อ่ะกูถือกล้องต่อให้อ่ะ
ต้องให้กัปตันจัดการนะ
เอาครับ แบ่งๆกันไปครับแซ่บ
กะใหญ่เลย
กะว่าตัวใหญ่แล้วเมื่อกี้ ใหญ่จริงไหมล่ะ ใหญ่จริง
เอาครีมไหมวะ
เอาครับพี่
ครีม
ชาทาแล้วนะ
ชาเท้าแล้ว
นี่ขนาดทาแล้วเนี่ย
ใส่นรกเลยบอกแล้ว
ปลากระเบนนะฮะ
บอกแล้วใส่นรก
ปลากระเบนนะฮะปลากระเบนนะฮะ ไปครับ ใช่ไหมครับ
กระบองครับอันนี้
มาอีกแล้วครับ โอ้โหโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยครับ เดี๋ยวแดกเดี๋ยวแดก <laughs> อะไรก็ไม่รู้
มาแล้วครับเปลือกโลกครับ
โอ้โห จัดการนะครับ โอเค
กระเบนอีกแล้วครับนะ
ปลากระเบนครับ
กระเบนปลากระบอกครับ
ปลากระเบนครับ อ๋อ
ใช่ป่ะครับ
กระเบนครับกระเบนกระเบน
เห็นไหมครับ โหยัง
วางไม่ไปได้ ไม่ขึ้นเลยครับ
โอ้โหมาแล้วครับ มาแล้วครับ lobster ครับมาแล้วครับของนะแจ็คมาแล้วครับ ชาตรีไม่มาเลย เกือบหลุดสัตว์
โอ้ยสัตว์
ดูครับโอ้โหหนวดยาวกว่าหัวครับโอ้โหไงครับ ผมแกะไม่เสร็จเลยครับผมจะยกกุ้งผมแล้วมั่งเลยครับ
นี่นะครับ
โอ้โห โอ้โหโอเคครับ
โอเคครับ
กดไม่ได้โทรศัพท์ร้อน กดไม่ได้
โอ้
โอ้โหในกล้องตัวนิดเดียวอีสัตว์